ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเขายังมีเราอยู่ในหัวใจไหมนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์อยู่พอสมควรนะคะ มันเหมือนกับว่า มันรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาไปข้างหน้าแหละ แต่ว่าณวันนี้ณตอนนี้มันยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่โอเค มันควรจะมีอะไรที่ดีขึ้นมา ไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรเหมือน เอ้ย เวลาดีก็มาพูดคุยวางแผนอนาคต เวลาไม่ดีก็ทำเหมือนนิ่งหายเงียบ หรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ได้น่ารัก คือเอาแน่เอานอนไม่ได้เอาแต่ใจ ความสัมพันธ์ที่มีคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจอะค่ะ เลยทำให้หนึ่งคนอาจจะเป็นคุณก็ได้ ก็เลยตัดความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าอะเอายังไง พูดกันแบบผู้ใหญ่ดีกว่า ว่ามาฉันพร้อมที่จะยอมรับทุกความเปลี่ยนแปลง ขอให้มันพัฒนาดีขึ้นก็เถอะ มันเหมือนกับไม่ไหวแล้วนะกับสิ่งนี้ ฉันพยายามยอมรับ ฉันพยายามปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันแบกรับ ทุกความรู้สึกไว้คนเดียวมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเท ดูแลเอาใจใส่ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ หรือว่าใครที่มีระยะทางเนี่ยก็คือเหมือนกับแบกความรู้สึกแบกความรักข้ามระยะทางแบบนั้นนะคะ หวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะดีแหละ ทีนี้มาขอดูกันว่าในความคิดของคุณนะคะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งอะค่ะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่เอาการเอางานนะ แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งและเผด็จการมากเลยทีเดียว บางคนอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ มีความเป็นผู้บริหาร มีความเป็นผู้ใหญ่สูงอะค่ะ คุณรู้สึกว่า กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็เจ็บเหมือนกัน ไม่ได้ต่างไปจากคุณหรอก แต่ไอความนิ่งที่เขาเป็นอะมันกลับทำให้คุณเจ็บปวดยิ่งกว่า แล้วการที่เขานิ่งเงียบอะแล้ว ห่างใช้ความห่างไกลในการแก้ปัญหา มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะ ถ้าเกิดว่าคุณพูดจาอะไรที่เหมือนตัดเยื่อตัดใยอะโอเค เขารู้สึกยังไงเขามาพูดสิมาเคลียร์สิไม่ใช่ทำตัวเหมือนเป็นเด็กๆที่จะหายเงียบไปแล้วใช้เวลาเป็นตัวให้คำตอบ ถ้าเขามีภาระหน้าที่ห่วงนู่นห่วงนั่นห่วงนี่มีความรับผิดชอบอะไร พูดมาสิจ๊ะอย่ามาทำเป็นแบบว่าเงียบอะค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณยังมีความปรารถนาดีให้เขาอยู่นั่นแหละ แต่ว่า คุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเป็นคนเข้าไปพูดกับเขาอะค่ะ คือคุณรู้สึกว่ามีอะไรก็มาพูดกับฉันสิ ถ้าเธอไม่พูด โอเค ฉันก็พร้อมที่จะสตาร์ทรถแล้วนะ สตาร์ทม้าของฉันแล้วนะ อันนี้เดินเท้าเปล่าเลยนะคะ ไปอย่างช้าๆ คือรักมากแหละ แต่ก็เลือกที่จะจากไปอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเขาอ่ะ ขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วอ่ะ แค่รอเขาบอกมาว่า นัดเจอกันมารับฉันเลยคุณพร้อมที่จะลักพาตัวเขาไปจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วพอมันนิ่งเฉยอะเอาแน่เอานอนไม่ได้คุณก็เลยอ่ะงั้นฉันไปฉันเลงอยู่นะฉันจะไปแล้วตอนนี้ฉันได้เดินออกมาแล้วเดินออกมาช้าๆถ้ารักฉันตะโกนเรียกฉันสิเดี๋ยวฉันเดินกลับมาเองก็ได้แค่เรียกสิแบบนี้นะคะอ่ะงั้นขอดูว่าแล้วตัวเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นที่รักคุณเป็นครอบครัวคุณเป็นคนที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาซึ่งเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปเลยเขารู้สึกว่าคุณคือความมั่นคงทางใจเป็นคนเดียวที่รักเขาโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนและเขาจะเป็นคนที่ เอาเปรียบมันไม่เชิงว่าเอาเปรียบอะค่ะไม่ได้ทำอะไรอะเป็นตัวของตัวเองได้ทุกอย่างแล้วคุณก็รับได้อะค่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาเข้าใจคุณนะ ว่าเขาควรที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณควรที่จะให้และรับกับคุณเท่าๆกันใจเขายังรู้สึกว่าอยากจะมา เรียกว่ามาขอโอกาสไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปหรอกแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันมีภาระมีหน้าที่มีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งถ้าคนเนี้ยเขามีครอบครัวแล้วนะบางคนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบอื่นๆอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่า มันยากในการที่เขาจะต้องจบกับสิ่งนั้นแต่เขาไม่ได้อยากจะจากคุณไปนะไม่ได้อยากให้คุณจากแต่ความรับผิดชอบเขาอะมันเยอะมากๆซึ่งมันอาจจะหมายถึงการเสียเงินเสียทองเยอะๆก็ได้ มันก็เลยต้องทำเป็นว่า ให้เขาเลือกตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้หรอก อยากจะตื้อเขาก็รู้ว่าคุณน่าจะไม่โอเคน่าจะหันหลังให้เขาอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะคือตอนนี้รักสามเศร้ามากๆเลยแต่สุดท้ายอะค่ะเขาจะพยายามกลับมาหาคุณเพราะว่าเขาทนเศร้าไม่ไหวนะคะแล้วจะมาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ด้วยความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะสู้ๆค่ะ ออมสิน แม่จะขอทำงานก่อนได้ไหมครับ หืม ได้ไหมครับ แม่ขอทำงานก่อนได้ไหมครับ หืม ได้ไหมอ่ะ หืมแม่จะเปิดไพ่ให้ลูกค้าก่อนได้ไหม แม่ตอบลูกค้าก่อนได้ไหมครับ หืม อืม อืม กลัวแม่รักพี่สาคูเหรอลูก หืม หืม แม่ขอทำงานก่อน ขอทำงานก่อน คือทำงานไปก็ต้องเลี้ยงลูกไปด้วย <laughs> จักรจี้ คุณลูกค้าอาจจะต้อง รอนานนิดนึงนะคะ กว่าจะตอบได้แต่ละคน เนี่ยค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ มันกวนค่ะ มันปวด มันห่วงแม่ มันก็ไม่รัก หืม หืม อืม อืม โอ้ย วอแวร์เนาะ หืม วอแวร์ หืม วอแวร์วนเวียน ต้องมาเบียดอะไร เบียดอะไร หืม หืม มานวดให้ด้วย โอ้ ทำคะแนนสุดแล้วกลัวแม่ไม่รักเนี่ย หืม โอ้ยไม่ต้องถ่ายเยอะ เดี๋ยวมือถือพัง หืม ไม่ต้องถ่ายเยอะ ดู นวดขาก็ <laughs> นวดพนักพิง ที่วางแขนทำไมน่ะ หืม นวดแม่ดิ นวดที่วางแขนทำไมอ่ะ หืม จิ๋น หืม จิ๋น หืม ไปแม่จะทำงาน เอา ดันอีก อ่ะ เดี๋ยวมือถือหล่น หืม